ถ้าไม่อยากเกิดอีกต้องทำอย่างไร ถ้าเห็นว่าความเกิดเป็นโทษเป็นทุกข์ เพราะการเกิดไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรมีตระกูลสูงส่งประการใดก็ตามต้องประสบกับความทุกข์อย่างมหันต์และหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าไม่ต้องการความเกิดอีกก็เร่งรัดเจริญสมถะให้ได้ฌานต้นแล้วเจริญวิปัสสนาญาณ ให้จบกิจพระศาสนาซึ่งเป็นของไม่หนักเลยสำหรับท่านที่นึกถึงความตายเป็นปกติ หรือที่เรียกว่าเจริญมรณานุสติกรรมฐานเพราะกรรมฐานกองนี้เป็นกรรมฐานหลักสำหรับเจริญวิปัสสนาญาณ ท่านจะได้ดีเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นพระอรหันต์ก็ต้องอาศัยการปรารภความตายเป็นปกติ แม้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง พระองค์แม้แต่จะเป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ไม่ทิ้งมรณานุสติกรรมฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์